เช้าทันโลกที่ Modern Radio เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด
เดี๋ยวครู่หนึ่งนะคะเราจะกลับมาคุยกับทางผู้ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศช่อกาลเกต นะคะซึ่งหลายๆท่านคงทราบดีว่าเป็นรางวัลให้กับผู้ที่อยู่ในแวดวงวรรณกรรม เราจะคุยกับทางเจ้าของสำนักพิมพ์ผีเสื้ออาจารย์มกุฏอรดีในประเด็นเรื่องของการที่กรุงเทพมหานครเราจะไปบิดนะคะขอเป็น แข่งขันเลือกเป็นเมืองหนังสือโลก World Book Capital ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือปี สองพันสิบสาม นะคะว่าจะทำยังไงจะขับเคลื่อนให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครของการอ่านอย่างอย่างไรเป็นเมืองหนังสือโลกยังไงบ้าง ทั้งหมดนี้มันจะมีความสำคัญต่อประเทศไทย ในฐานะส่งเสริมการรู้การเรียนรู้ในระดับนานาชาติและเราจะทำได้หรือไม่นะคะและสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องทำอย่างไรที่จะทำให้กระบวนการการเรียนรู้ของเราเรื่องของหนังสือเรื่องของการอ่านนั้นไม่หายไปกับสังคมเทคโนโลยีที่ดูคลิปกันสั้นๆดูเรื่องความเห็นโพสต์กันสั้นๆแต่ว่าไม่ได้สร้างความลึกลงไปในเรื่องของระดับการคิดต่างๆก็ดีนะคะเดี๋ยวเราพักครู่หนึ่งแล้วกลับมาค่ะ
รู้ทันข่าวรอบโลกในเช้าทันโลก โดยดรสุรพงษ์มาลี กันนิกากิติเวชกุล และสังกมาสารวัตร
ค่ะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของรายการเช้าทันโลกนะคะสองชั่วโมงเต็มสาระความรู้นะคะที่เรานำมาฝากกันกับอาหารสมองยามเช้าในช่วงชั่วโมงแรกจะเป็นข่าวในประเทศนะคะแล้วก็ชั่วโมงที่สองจะเป็นสถานการณ์ข่าวที่เชื่อมโยงกับต่างประเทศแล้วก็ประเทศไทยกับโลกค่ะคุณผู้ฟังเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของกรุงเทพมหานครการเสนอตัวเข้าเป็นโครงการเมืองหนังสือโลก โครงการนี้ต้องใช้งบประมาณจำนวนหนึ่งทีเดียวเรื่องของการปลูกฝังให้ประชาชนรักการอ่านแล้วเราก็จะเข้าร่วมโครงการนี้ World Book Capital นะคะที่ยูเนสโกจะมอบรางวัลให้กับเมืองที่ส่งเสริมการอ่าน คุณผู้ฟังถ้าต้องการแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่าต้องการถามคำถามนะคะร่วมกับวิทยากรของเราก็สามารถส่งมาได้นะคะช่วงนี้เราไปกันที่ Big Story ค่ะ
ช่วง Big Story
สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีข่าวว่ากรุงเทพมหานครนั้นเตรียมจะเข้าแข่งขันคัดเลือกเป็นเมืองหนังสือโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือ World Book Capital ปี คศ สองพันสิบสาม คุณผู้ฟังคะ เรื่องนี้หมายถึงว่า ยูเนสโกนั้นเขาจะมอบรางวัลถ้าเกิดว่าเราเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้จริงๆส่งเสริมการอ่านจริงๆปีหนึ่งเนี่ยเขาจะให้หนึ่งเมืองค่ะเป็นรางวัลระดับนานาชาติซึ่งการจัดเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาบอกว่าจะส่งเสริมให้ทั่วโลกส่งเสริมให้เกิดการอ่านด้วย เดี๋ยวเราจะมาคุยกับผู้ที่ก่อนหน้านี้เราเคยเชิญมาร่วมรายการแล้วครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ฟังเนี่ยบอกว่าโอ้ยังฟังไม่จุใจเลยเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการอ่านในบ้านเราและเรื่องของเมืองหนังสือโลกเนี่ยบ้านเรามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะคงจะคงต้องบอกว่าไม่มีผู้ใดเหมาะสมเท่ากับ เจ้าของสำนักพิมพ์ผีเสื้อนะคะท่านผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศช่อกรเกตมานะคะจะมาร่วมพูดคุยกับเราอาจารย์มกุฏอรดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะออขอ รับทราบฟังความคิดเห็นอาจารย์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของเรา ที่บอกว่าอยากจะเป็นโครงการมหานครแห่งการอ่านมียุทธศาสตร์ต่างๆอาจารย์มีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อันที่จริงวิธีคิดว่าเราอยากเป็นเมืองหนังสือโลก
ค่ะ
การอ่านอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันคิดมาตั้งนานแล้วนะครับ
ค่ะ
หลายปีแล้วตั้งเราเคยเสนอตัวไปอย่างน้อยที่สุด สองสามครั้งแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าบังเอิญมันไม่ได้ทำต่อเนื่องและจริงจังแล้วก็อย่างเป็นแบบแผนเพราะฉะนั้นพอเราเสนอไปไม่ได้มันก็สะดุดอยู่แค่นั้น
ค่ะ
นี่คือนี่คือวิธีการทำงานเพื่อที่จะใช้งบประมาณให้มันสูญไปแต่ไม่ได้ทำเป็นโครงสร้างที่ดีไม่ได้ทำเป็นแผนงานระยะยาว
อืม ค่ะ
ใครมาเอ่อเนี่ยคุณคุณ อะไรผู้ว่า
ค่ะ
คนปัจจุบันกำลังจะหมดสมัย
คุณค่ะ
เพราะฉะนั้นก็รีบทำสำหรับโครงการสองปีแต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูเมืองอื่นๆที่เขาเสนอตัวขณะนี้
อืม ค่ะ
อย่างออกซฟอร์ดออกซฟอร์ดของอังกฤษเนี่ย
อืม
เขาเสนอสำหรับปีสิบสี่นะครับสองพันสิบสี่เขาไม่เสนอปีสิบสาม
ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องการเวลาที่เตรียมการนานแล้วเขาคิดมาก่อนหน้านั้นนานด้วย
อืม
คือพูดก็พูดเถอะ ขณะนี้เนี่ยดูเหมือนว่า ไม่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 อยากจะตำหนินะครับแต่ว่ามันเป็นการทำงานเหมือนผักชีโรยหน้ารีบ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 ที่จะเสนอตัวทั้งทั้งที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่พร้อมอะไรเลย
ค่ะ อืมอาจารย์คะขอขอย้อนถามนิดนึงนะคะว่าการเป็นเมืองอ่านหนังสือโลกเนี่ยของยูเนสโกที่เขาเลือกมาเนี่ยมันจะมีนัยยะอย่างไรต่อเรื่องการส่งเสริมการอ่านทั่วโลกไหมคะรางวัลนี้
คือเอ่อเรียกว่าเป็นงานใหญ่สำหรับโลกที่เกี่ยวข้องกับหนังสือนะครับ
ค่ะอาจารย์
เป็นงานที่ได้หน้าได้ตาประเทศไหนก็ตามที่ได้รับยกย่องว่าเป็นเมืองหนังสือโลกเนี่ยก็จะมีหน้ามีตาแล้วก็ผู้คนก็อาจจะมีผลต่อการเดินทางไปท่องเที่ยวไปดูไปศึกษาว่าเอ่อเมืองของเขาเนี่ยทำอย่างไรถึงจะได้รับเลือกเป็นอย่างนี้
อืม
ก็เป็นที่ชื่นชอบกันนะครับถ้าเกิดว่าเราดูประวัติเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง เป็นต้นมานะครับ
ค่ะ
มีเมืองกรุงมาดริดประเทศสเปน
อืม
นะเราเราก็เห็นเลยว่าประเทศสเปนเนี่ย มีการอ่านอย่างแพร่หลายอย่างเป็นขนาดใหญ่มาตั้งมากกว่าแปดร้อยปี
ค่ะ
คือมหามหาวิทยาลัยของเขาที่ที่ที่มีชื่อเสียงเนี่ยมีอายุตั้งมาตั้งเจ็ดแปดร้อยปี
อืม
การพิมพ์หนังสือได้รุ่งเรืองมาตลอดหลายหลายร้อยปีที่ผ่านมาอย่างน้อยที่สุดหนังสือที่พิมพ์เมื่อห้าหกร้อยปีนี่ยังอยู่แล้วเขาก็เขาก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่สนับสนุนเต็มที่ที่จะทำให้บ้านเมืองของเขารุ่งเรืองไปตลอดเรื่อยๆในเรื่องการอ่าน
ค่ะ
มาก็เป็นประเทศอียิปต์
ค่ะ
เมืองเมืองอเล็กซานเดรียนะครับ
ค่ะ
ปีปีที่สามนี่น่าสนใจคือเป็นเป็นเอ่อเป็นประเทศเอเชียเอ่อประเทศแรกแล้วก็ยังเป็นประเทศเดียวในขณะนี้นับตั้งแต่ เลือกมาเราเรามีรางวัลนี้เป็นต้นมาก็คือนิวเดลีประเทศอินเดีย
อืมค่ะ
พอพูดถึงนิวเดลีประเทศอินเดียเราก็รู้ทุกทั่วทั่วโลกรู้ว่าเป็นเมืองของหนังสือจริงๆเป็นทั้งเมืองผลิตเป็นทั้งเมืองขายเป็นเมืองอ่านเป็นทั้งเมืองซื้อ
ค่ะ
เมืองที่นักท่องเที่ยวมุ่งมาอินเดียเพื่อจะ หนังสือตำรับตำราหนังสือต่างๆไป
ค่ะ
ประเทศของตัวเอง
ค่ะ
คือคือแต่ละเมืองเนี่ยมีบุคลิก ที่ที่ดีในเรื่องหนังสือในในเรื่องการอ่านและอย่างโดดเด่นอันนี้เมืองที่น่าสนใจที่สุดครับที่ผมคิดว่าน่าทึ่งมากก็คือ
อืม
เมืองเบรุตของเลบานอนเมื่อปี สองพันเก้า
ค่ะ
ในขณะนั้นเลบานอนก็ยังยังทำสงครามนะครับ
อืม
เบรุตก่อนหน้านั้นสงครามมีสงครามกลางเมืองมีปัญหาอะไรต่างๆมากมาย
ค่ะ
แต่ว่าภาพ เราเราเราอาจจะไม่คิดว่าเอ๊ะแล้วเขารับเลือก
นั่นสิคะอาจารย์
ยังไงก็สงครามมันทำสงครามกันคนยัง ไปอ่านหนังสืออะไรได้ยังไงก็ต้องไปยิงกันไปฆ่ากันไปเอาหนีเอาตัวรอด
ค่ะ
ปรากฏว่าในบังเกอร์ทุกบังเกอร์ในหลุมหลบภัยขนาดใหญ่อุโมงค์หลบภัยขนาดใหญ่ มีห้องสมุดใหญ่โตมหึมามโหฬาร ไม่มีไม่มีตู้ไม่มีชั้นหรอกครับมีหนังสือกองอยู่เต็มเลยผู้หลบภัยก็เข้าไปอ่านหนังสือกันในนั้น
โอ้โฮ
หลังจากนั้นพอสงครามตอนนี้ขณะนี้สงครามก็ค่อยๆสงบบ้างนะครับ ไอ้บริเวณที่ยังเคยเป็นบังเกอร์เคยเป็นหลุมหลบภัยนะมันก็เป็นที่อ่านหนังสืออยู่นั่นเองเป็นห้องสมุดใหญ่อยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นจะต้องมีวิธีคิดเฉพาะ
อืม
ของของเมืองของประเทศ แต่ละประเทศมันมันถึงจะได้รับเลือกไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ลุกมาส่งเสริมการอ่านรักการอ่านอะไรก็ไม่รู้แต่เป้าหมายของตัวเองวิธีการทำงานของตัวเองยังไม่มีเลย
อืม
มันก็ก็น่าแปลกใจดีเหมือนกัน
ค่ะ
เช่นผมเห็นผมเห็นเอกสารที่เขาที่เขาส่งมาให้เนี่ยนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าประเด็นแลกเปลี่ยนนะครับประเด็นแลกเปลี่ยนหนึ่งการทำให้มีหนังสือที่คนอ่านและคนที่คนอยากอ่านและควรอ่าน สองสร้างวัฒนธรรมการอ่านปลูกฝังนิสัยรักการอ่านตั้งแต่เด็กเล็กศูนย์ถึงสิบสองปี
ค่ะ
ตั้งแต่ไม่มีอายุจนถึงสิบสองปี สามการสร้างวัฒนธรรมการอ่านในกลุ่มวัยรุ่น สิบสามถึงสิบเก้า
อืม
สี่การสร้างวัฒนธรรมการอ่านวัยทำงานและสูงอายุ
ค่ะ
ห้าการเข้าถึงพื้นที่การอ่านให้สะดวกสี่หกการสร้างความร่วมมือไปสู่ World Book Capital
อืม
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า World Book Capital ภาษาภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยฉลาดเฉลียวเท่าไหร่แต่ว่า ภาษาไทยของกทมที่ ที่ที่ที่เขียนมาเนี่ยบอกว่าสมัชชาการอ่านเพื่อรณรงค์ให้กรุงเทพมหานครเป็น มหานครแห่งการอ่าน
อืม
ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้รางวัลตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เพราะว่าชื่อของเป้าหมายกรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม
คนละชื่อกันกับ World Book Capital
อืม อือหือ มือคือแผนที่อยู่ในมืออาจารย์อาจารย์อ่านแล้วมันมัน มันจะเดินไปสู่เป้าหมายนี่มันคนละเรื่องเหมือนกันนะ
คือคือแผนนี่บอกตรงๆนะ
อืม
ผมไม่ได้ตำหนิไม่ได้ว่าอะไรแผนเนี่ยเป็นผักชีนะครับ
อืม
แผนไม่ใช่อาหาร
อืม
คือก่อนอื่นกรุงเทพมหานครจะต้องปรุงอาหารซะก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะโรยผักชีเข้าไปข้างบนแล้วก็เอาไปเสิร์ฟให้แก่ยูเนสโก
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยกทมมีจานใบหนึ่ง จานก็ไม่มีเลยซ้ำมีผักชีอยู่ในมือ
ค่ะ
มีผักชีอยู่ในมือแล้วจะไปถามคนใครต่อมีใครบอกเร่ถามว่าเอ้ยคุณมีจานไหมคุณมีอาหารไหม
ค่ะ
บอกหน่อย
อืม
ผมผมคิดว่ายากครับยากคราวนี้ก็คงจะสูญเงินเปล่าเหมือนกับคราวที่แล้ว
เห็นบอกสองสองร้อยกว่าล้านเหมือนกันนะคะอาจารย์
สองร้อยแปดสิบล้าน
อ๋อแปดสิบล้าน
ล้านเนี่ย วางแผนนะครับคือคือสองร้อยแปดสิบล้านว่าที่จริงถ้าจะทำกันจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้ระยะเวลายาวนานอย่างน้อยที่สุดต้องเตรียมการประมาณหกปีถึงสิบปีเพื่อเป็นเมืองหนังสือได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เว้นเสียแต่ว่าเกิดอภินิหารอะไรขึ้นแล้วก็ในการประชุมพรุ่งนี้ของกทมเนี่ยจะมีใครเสนอแผนเด็ดแล้วก็กทมไปเสนอยูเนสโกก็อาจจะเป็นไปได้
ค่ะ
ว่ากันที่จริงเมื่อสองปีก่อนผมก็เคยเสนอกทม ให้ทำห้องสมุดร้อยแห่งในชั่วพริบตาแล้วนะ แต่ว่ากทมบอกว่าไม่ใช่นโยบายของกทม
อืม ค่ะ อืมเห็นเห็นอาจารย์บอกว่าจริงๆไม่ต้องลงทุนอะไรมากด้วยห้องสมุดร้อยแห่ง
คือวิธีคิดของเราอยากจะไม่ต้องใช้เงินงบประมาณนะครับ
ค่ะ
จะเล่าให้ฟังก็ได้สักนิดหนึ่งว่า
แหมอาจารย์คะต้องขอประทานโทษเผอิญคงต้องติดอาจารย์คราวหน้าเหลืออีกนาทีเดียว นะคะงั้นเดี๋ยวเอ่ออาจจะพรุ่งนี้นะคะอาจารย์ขอต่อตอนสองนะคะเพราะว่าคุณผู้ฟังขอจองมาด้วย
ยินดีครับ
คงเป็นคำถามสุดท้ายเราลดราคาหนังสือลงหน่อยในประเทศไทยเราได้ไหมคะคุณผู้ฟังถามมาคงได้สั้น
ถึงถึงแม้จะลดราคาหนังสืออย่างไรก็ไม่เกิดประโยชน์
ๆค่ะอาจารย์
คนทั่วไปเพราะว่าคนทั่วไปยังจนอยู่นะครับ
ค่ะ
คนจนยังไม่มีสิทธิ์ที่จะซื้อหนังสือไม่ว่าหนังสือถูกหรือหนังสือแพงอย่าง
อืม
แต่วิธีที่จะให้คนอ่านหนังสือได้ก็คือต้องทำที่ให้เขาอ่านหนังสือได้โดยสะดวก
ค่ะ
ผมมีแผนมีวิธีการที่จะทำให้กทมเนี่ยมีห้องสมุดไม่ใช่ร้อยแห่งเท่านั้นแต่มี
ค่ะ
ทุกมุมถนนเลยในในกรุงเทพมหานครโดยที่กรุง
อืม
ไม่ต้องเสียสตังค์เลยก็ได้
ค่ะอาจารย์ค่ะงั้นขออนุญาตจองตัว กลางอากาศพรุ่งนี้ต่ออีกตอนหนึ่งนะคะ
ยินดีครับ
นะคะเรื่องของแผนที่เดี๋ยวอาจารย์จริงๆมีเรื่องบอกว่าอาจารย์เคยทำเรื่องเกี่ยวกับหนังสือหมุนเวียนในมัสยิดระบบก็เคยทำมาแล้วด้วย
เรากำลังทำอยู่ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะติดคุณผู้ฟังไว้แล้วพรุ่งนี้พบกับอาจารย์นะคะ ค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์มกุฏอรดีมากนะคะ
ครับ
ค่ะพรุ่งนี้พบกันอีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะก็เจ้าของสำนักพิมพ์ผีเสื้อนะคะได้รับรางวัลเกียรติยศช่อกระเกตพูดเรื่องเกี่ยวกับมหานครนะคะกรุงเทพมหานครโครงการมหานครแห่งการอ่านนะคะอาจารย์บอกว่าทำกำลังทำอยู่นะคะแล้วก็งบประมาณก็ไม่มากมายด้วยนะคะแล้วก็มีข้อเสนอที่กรุงเทพมหานคร อาจารย์จะเสนอให้รับฟังตรงนี้ไว้นะคะแหมน่าเสียดายเวลาหมดแล้ววันนี้คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เราจะสัมภาษณ์อาจารย์อีกตอนหนึ่งนะคะแล้วก็แน่นอนยังมีเช้าทันโลกทั้งในประเทศต่างประเทศที่จะนำสาระความรู้มาฝากวันนี้ดิฉันสังกมาสารวัตรลาไปก่อนขอขอบพระคุณที่ติดตามรายการสวัสดีค่ะ